หันหน้าหน่อย
แต่ตอนนี้พี่อยากให้แบงค์
สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วกับ
ตัวตาย
ชิม ไป
แพ้ก็แพ้ไม่เป็นไร เชื่อพี่คือแพ้ก็แพ้
เรื่อย
แพ้เราก็ได้สู้
วันนี้ครับเนาสยามชื่อร้านกุ๊กเนาสยามเป็ดย่างนะครับ
ไม่เป็นไร
อยู
ชีวิตทุกคน
่ถนนเส้นไหนนะอาจารย์เกือบไปถึงกิโล2เนาะ
ถนนสุวรรณสอน
ร้านตั้งอยู่ที
หน้าส่วนกาญจนา
หน้าสวนกาญจนานะครับก่อนถึงสวนการของนายอรัญนะครับผมนะ
แล้วคิดไหมว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีที่วิ่งกับเราว่าเฮ้ยเห็นไหมกูทำได้
ติดถนนใหญ่เลย มาสะดวกสบายนะครับ
พอแบงค์ไม่อยู่แล้ว
กล้องช่วยซูมหน่อย
คนเหล่านั้นน่ะ
สิ่งที่ผมกำลังจะนำเสนอนี้คือข้าวหน้าเป็ด ข้าวหน้าเป็ดประจำอรัญประเทศนะครับผมนะ
คือในวันนี้ถ้าแบงค์ไม่รู้คนเหล่านั้นก็ไม่ให้ค่าเราเลย
มาง่ายๆเลย
แบงค์มาอยู่ในโลกนี้เขาก็ไม่ให้ค่าเรา
นะ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยก็คือใส่เลยนะครับนะ
ข้างหนึ่ง
ก็คือกินเลย
ยังไงเราได้สู้แล้ว
นะครับ
เอาไม่เป็นไรเรื่องนี้พี่ว่ามันเรื่องนอก
นี่
ช้อนหาช้อนไม่เจอครับผมนะ
รายการเดี๋ยว นะมันเป็นเรื่องส่วนตัวเดี๋ยวไปคุยนอกรายการแล้วกัน นะครับอ่ะโอเค
คือตอนนี้ได้กลิ่นเป็ดค่อนข้างหอมเลยนะครับผมนะ
ในช่วงทางนี้
น้ำราดหอมกลิ่นเป็ดแล้วก็น้ำราดนะครับ
คือผมบอกเขาให้เขาเป็นเข้มแข็งในการต่อสู้ให้เขาอยู่
แล้วก็ที่สำคัญคือหอม
เราทำประโยชน์ให้สังคมได้แล้วเขาก็เบื้องต้นผมเชื่อว่า
นี่ขิงดองนะครับผม เป็น signature เลยนะหอมมากหอมมากหอมจริงครับผม
บารมีรวมความของเราเนาะมาสู้ไปด้วยกันนะครับ
นี่
แล้ว
กินข้าวหน้าเป็ดต้องกินคู่กับ
เอาน้องไปเลย
ขิงดองนะครับผมนะ
ได้สู้ได้อยู่แล้วครับเดี๋ยวเราเอา ทางกฎหมาย
ไม่หนัก
ไม่
คนกลาง
ไม่ดับ
เป็นไรไม่เป็นไร
ถ้าเกิดว่าใครทำทำยังไงเกิดปัญหา
ซูมชัดๆกล้องชัดๆนะครับผมนะ
ถ้ามันเข้าความผิดยังไงมันก็ฟ้องได้หมดจะค่าทนทุกข์ทรมานหรือจิตใจค่าเสียหาย
หอมชื่นใจนะหอมชื่นใจ
ประโยชน์กันได้หมดอยู่แล้ว นะครับเดี๋ยวทุกคนจะช่วยกันทั้งสื่อมวลชนทุกคนจะช่วยกัน
คือภาพเหรออ๋อ
โอเคจริงๆพี่เป็นคนจิตอ่อนมากนะ
หอมชื่นใจเลยนะ
ต้องขออภัยนะครับถ้าเกิดว่านำเสนอไปแล้วหลายท่านอาจจะไม่สบายใจอะไรเงี้ยนะแต่เรื่องละเอียดอ่อนจริงๆนะครับแล้วก็ยืนยันนะครับว่ารายการเราไม่ได้มีการสร้างปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะเพียงแต่ว่าเป็นการสอบถามความช่วยเหลือ
เป็ ดทอดฉ่ำน้ำก็หวานนะครับผมนะ
นะมันทำให้ตัวแม่เองเนี่ย
อร่อยมากอร่อยมาก
ไม่สบายใจแล้วก็มันเป็นข่าวออกมา
ก็ร้านนี้ก็ไม่ได้
ว่าจะหาทางออกยังไงให้น้องได้บ้าง
มีแค่
นะครับผมจะทำแบบนี้
ข้าวหน้าเป็ดนะครับนี่เดี๋ยวพามาดูวันนี้
เอาละผมจะพูดถึงรายการนะครับ
นี่เลย เมนูของร้านนะครับผมนะ จะบอกว่า จะบอกว่า ที่จอดรถ สะดวกนะครับผมจะขี่มอเตอร์ไซค์มาหรือว่าจะขับรถมาก็ได้นะครับผม อยู่ตรงก่อนถึงสวนการเนาะ
ทางเข้าส่วนกลาง
ก็ มาสัมภาษณ์ที่เจ้าของร้าน พี่ครับ พี่เปิดร้านมากี่ปี พี่เพื่อนพี่ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไร
กุ๊กเนาครับ
พี่กุ๊กนาวครับผมเป็นกุ๊กมาก่อนนะครับผมก็ เปิดมากี่ปีแล้วพี่
เปิดมา8 ปีได้แล้วครับ
เปิดมา
เพราะว่า ตอนที่จะมาเป็นร้านนี่ตั้งอยู่ฟุตบาท มา3 ปีครับ
เปิดร้านมา8 ปีแล้วนะครับผม เปิดร้านตั้งแต่กี่โมงพี่
เปิด 11 โมงครับ 11 โมง
เปิด 11 โมงปิดตี 5ไม่ใช่ผมล้อเล่น
ขายวันละ5 ตัวครับ
ขายวันละ5 ตัว
ทำเป็ดย่างวันละ5 ตัวครับครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่ได้สัมภาษณ์พี่ขอบคุณครับ
ครับ
ยิงมุกนี้ตลอดอะผมไปร้านไหนผมก็ยิงมุกตี 5ตลอดอะ
จบยัง
ยัง ก็ อาจารย์ออกกล้องไหม
ไม่ออกอ่ะ เป็นไงแซ่บไหม
เป็นตาแซบนะ
อร่อยมาก
อร่อยจริงอร่อยจริงนะอันนี้
เยอะด้วยดิดูของผมนี่เยอะเลยไหมเนี่ย
ไม่ ได้กวนตีนอร่อยจริงนะอร่อยจริงครับหวานหวานคือน้ำแล้วก็ตัวเป็ดเองคือเข้ากันได้ดีนะอันนี้ไม่กวนตีนอันนี้ไม่กวนตีนผู้ชมนะ อย่าลืมแวะมาชิมได้นะครับผมนะ ขอบคุณครับที่รับชมคลิปครับสวัสดีครับ